สรุปก็คือวันนี้เราจะไปพายเรือกันนะฮะ น้ำเย็น ประมาณบ่ายสามกว่า รอขึ้นเรือ แดดแรงเลยแหละ วันนี้หัวหน้าทีมจะพายเรือให้เราถ่ายคลิปนะทุกคนนี่
ไปเออมาเที่ยวด้วยกันนานๆ
หัวหน้าเรือจากสมุทรสาคร
ใครไม่เป็นด้วย
สมุทรสาครกรุงเทพ ใกล้กว่ากันที่จะมาเจอกันที่สุราษฎร์เอ้ยไม่ใช่กระบี่ใช่ไหม
ถูกต้อง
<laughs> เมื่อเช้านั้นไม่ทักกันก็คือไม่ได้เจอกันนะ ผมอาจจะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้
น้ำมันใสนะเนี่ยใสเลยแหละ แต่คนมันเยอะนะ
แต่ข้างหลังคือคนคนเยอะมาก
ดูดิแม่งโคตรเก่าขึ้นเลยว่ะ มันเป็นหินแล้วอ่ะ
ข้างหลังคนเยอะมากไปพายเรือกันครับ มาถึงบรรยากาศช่วงเย็นๆที่ คนเขาจะไม่พายกันแล้ว นี่เราก็ล่องมาไกลอยู่ หลายสิบวันแล้วตอนนี้
เกาะโคโดแล้วกันเนี่ย
นี่ยังจะเข้าป่ากันแล้ว บรรยากาศช่วงเย็น ไปไปมาๆได้ลงเล่นน้ำเฉยเลยฮะ
ไปมาเล่นน้ำ
โอ้มันไปสุดยันนู่นเลยนี่หว่า
ป่าไปเลย
แล้วไปทำอะไรมันนะครับ
รอรอความหวังของหมู่บ้าน พวกพวกพวกโรฮิงญาไง พวกโรฮิงญาใครๆก็ไม่รับไง แล้วดูต้นไม้สภาพจะพังอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะ อ่ะหมุนหมุนเข้าไปหมุนเข้าไป
ยิงพวกโรฮิงญาเลย หมุนยังไงวะ
นี่ไงโอ
เออให้เราไปหน่อย
้
ภารกิจเราสำเร็จ
เป็นสูตร ไม่ล่มวันนี้ก็อีกแป๊บนึงก็น่าจะล่มอ่ะ <laughs> คือไม่ล่มก็ไม่เลิกอ่ะ
มัดกระเป๋าไว้ก่อนเวลาล่มมันจะได้อยู่ในกระเป๋าไงจะได้ไม่ต้องงมหาไง
อันนี้ telephone
เออ
safety สุดๆครับไม่มี safety เลยเลยครับ
มีแต่ safety ชูชีพอย่างเดียวที่เหลือไม่มีอะไรเลย
น้ำไม่ลึกหรอกแต่ว่าขี้โคลนอ่ะลึกมาก ขี้ดินขี้เลนอ่ะ คือมันยาวมากๆเลยยาวแบบยาวจริงๆ คลองหรูด คลองหรูดที่จังหวัดกระบี่ คลองน้ำใสรู้สึกว่าภาคใต้มีคลองน้ำใสเยอะมากเลยหลายหลายจุด มีคลองน้ำใสกระบี่ อ่าคลองน้ำใสสุราษฎร์ แล้วก็มีป่าต้นน้ำบ้านลาด ก็คือมีแต่ที่สวยๆได้
สไตล์สวยนะ
แต่ตอนนี้ลูกลูกทีมไปไหนไม่รู้ครับสองคน
ความสว่าง
<laughs> เพราะว่าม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 าเล่นติดเกาะมันอยู่
หัวหน้าทัวร์ยังอยู่นี่เลยลูกทัวร์กูไปไหนก็ไม่รู้ ลูกทัวร์บอกวันนี้คุ้มเลยเที่ยวคุ้มเลย จบ ที่จริงที่จริงไม่ได้จบร้านกาแฟไม่ได้จบที่วัดนะ อันนี้นอกรอบให้ไง
อ๋อเพิ่มเพิ่มให้เหรอ
เพิ่มให้เพิ่มให้เพิ่มให้
เวเวลามันเหลือ
ใช่ก็เลยจัดจัดอยากกินกาแฟครับ
ไอไอเที่ยวมันสนุกแต่ขากลับเนี่ยจะเริ่มเครียดละ
ก็ก็ขี่ไปก็ขี่ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ขี่ไปเรื่อยอะ อย่างขี่หน่อยก็ถึง มันก็เป็นอย่างนี้ทุกทริปอะแต่ทำไงได้อะ
ขากลับคือแบบไม่อยากแวะไหนแบบอยากให้ถึงไวๆ
อืม
พายเรือเล่นกันต่อดีกว่า ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนมือพายนะฮะ ผมจะถือกล้องต่อแล้ว
เออ
อันนี้อยู่ช่องอะไรพี่ ข้างในช่องตรงนี้ในช่องนี้มันคนอย่างเยอะเลย
ต้องเรียกสโลว์ ปิ๊
พี่เนินอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไหนวะ ที่ข้างๆนี่เอาไม้แทงหิน ยก
อ่ะเดี๋ยวช่วยดัน เอาไปเยอะ พายมาได้สักพักเจอร้านอะไรนะพี่
เซเว่นเดียวว่ะ
เจอ
เหมือนตลาด
เจอเซเว่นที่แท้ทรูอะ
เหมือนตลาดน้ำมาพวาเลยว่ะ
คือพายกันเบียดเสียดหมดเลยนะตอนนี้ พายมาสักปั๊บเขาบอกว่าห้ามจอดเรือตรงนี้ คือให้เป็นทางผ่านอย่างเดียวนะตรงนี้จุดเล่นน้ำ น่าจะเป็นอีกจุดเช็คอินหนึ่งตรงนี้
ไปไปพายมาเป็นตลาดน้ำอัมพวาแล้วนะ มีของขายด้วยเดี๋ยวพายกินเร็ว
ผมก็ถือกล้องเหมือนพี่อ่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยระวังนะ
เป็นตลาดน้ำอัมพวามีของขายด้วยเอ้า เออ นี่นะ
หัวเรือเราได้ชนกันเรียบร้อยแล้ว ป้ายป้าย ไม่รู้ว่าสิ้นสุดที่ตรงไหนเหมือนกันนะอันนี้ <laughs> พายพายไปเรื่อยๆ อันนี้ แล้วลูกทัวร์พี่หายไปไหนแล้วสองคนอะ
กูว่าเข้าไปนู่นแล้ว
โอเคแม่งลึกจริงๆแม่งลึกไปถึงนู่นเลย อ่าอันนี้บรรยากาศ น่าจะกลับไปถึงนู่นน่าจะมีมืดอะ <laughs> กลับไปถึงฝั่งมีมืดเพราะว่ามันไกลมาก อันนี้เขาบอกห้ามลงเล่นน้ำมาจุดนี้มีป้ายเตือนบอก ไปเดี๋ยวพายกันต่อดีกว่าแบตจะหมดอีกแล้ว